3 เคล็ดลับกินขนมช่วงตรุษจีนยังไงไม่ให้อ้วน ใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีขนมเพื่อที่จะไหว้บรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นเวลาไหว้เสร็จเนี่ยเราก็จะต้องกินกันใช่ไหมล่ะคะ จะให้ไม่กินเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะ 1 ปีมี 1 ครั้งซึ่งขนมที่จะต้องนำมาไหว้นะคะ ก็จะได้แก่ขนมเข่ง ขนมเทียน ขนมถ้วยฟูนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นขนมมงคลนั่นเองค่ะขนมเข่งนะคะ 1 ชิ้นเนี่ยก็จะมีพลังงานอยู่ที่ 160 ถึง 200 กิโลแคลอรี่ และอุดมไปด้วยแป้งแล้วก็น้ำตาลนั่นเองค่ะ เมนูที่ 2 เลยนั่นก็คือขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนเนี่ยก็จะมีพลังงานอยู่ที่ 100 กิโลแคลอรี่ แถมเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นนะคะ เราเนี่ยก็อาจจะต้องวิ่งถึง 30 นาทีนะคะ กว่าจะ burn ออกและอย่างที่ 3 เลยนะคะนั่นก็คือขนมถ้วยฟูหรือว่าขนมสาลี่นะคะ ซึ่งเป็นขนมมงคลนะคะ ซึ่ง 1 ชิ้นเนี่ยก็จะมีพลังงานอยู่ที่ 150 ถึง 200 กิโลแคลขนมแต่ละอย่างนะคะ ก็จะเห็นว่าอุดมไปด้วยแป้งแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มีพลังงานที่สูงแต่ 1 ปีมี 1 ครั้งเราจะไม่กินก็ไม่ได้ วันนี้หมิวก็เลยมี 3 เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้เรากินขนมไหว้ช่วงตรุษจีนได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ ข้อที่ 1 ให้กินขนมที่เป็นชิ้นเลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเมนูอื่น นั่นก็คือถ้าเราจะกินขนมเข่งก็ให้เรากินขนมเข่งเป็นชิ้นไปเลย ไม่ต้องเอาไปทอดเพิ่มนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยได้รับไขมันแล้วก็มีพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ถ้ากินขนมไหว้ให้เราลดแป้งลงครึ่งนึงค่ะ อย่างเช่นเราทานข้าว 2 ทัพพีก็ลดให้เหลือ 1 ทัพพีนั่นเองค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราก็จะได้รับแป้งจากขนมค่ะ ข้อที่ 3 ให้เราลุกเดินบ่อยๆ หรือว่าออกกำลังกายในวันที่เรากินขนมนะคะ เพราะจะทำให้เราเผาผลาญพลังงานที่เรากินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลนั่นเองค่ะนี่ก็เป็น 3 เทคนิคง่ายๆ ถ้าทุกคนทำตามนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเราเนี่ยจะไม่อ้วนขึ้นแน่นอนในช่วงเทศกาลตรุษจีน ถ้าทุกคนชอบเทคนิคง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และหมิวจะเอาเทคนิคง่ายๆในการดูแลสุขภาพหรือว่าลดน้ำหนักมามอบให้กับทุกคนอีกทางช่องขนมของหมิวค่ะ และถ้าใครต้องการสูตรทำขนมง่ายๆนะคะ หรือเทคนิคเกี่ยวกับการทำขนมสุขภาพหมิวก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ขนมของหมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะ บ๊ายบาย